ได้ยินแล้ว ได้ยินแล้ว
เออเออ เออ
จองแล้ว เล่อเล่อไม่ชอบกินผักไม่กินเลยสักนิดเดียวมาร์กกลุ้มใจมาก เพราะอย่างนั้นทุกวันศุกร์จึงเป็นวันเติมผักให้เล่อเล่อ
เท่าแก่เสร็จหรือยัง
มาแล้ว เอาล่ะ เดี๋ยวนะ
เออ
ยังมี เฮ้ย
วันศุกร์ใช่ยา
เออ
<laughs> เรื่องนี้สนุกมากเลยนะ
อืมอืม
มาสนุกตรงไหนล่ะ
อืมอืม อืม
เจ้าตาโตมันพยายามหลอกคน
อืม
มันเกือบทำสำเร็จเพราะอ่านหนังสือไม่ออกไม่รู้เรื่องหรอกนะ
อืม
ไม่อยาก
อืม อืม อืมอืม อืม อืม
ไม่เอาจริงๆ
ช่วยอ่านสัญญานี่ให้ละเอียดด้วยค่ะ
อืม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  อืมอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ อืมอืมอืมอ่ะอ่ะ
บอกได้ไหมคะเราอ่านไม่ออก
ฮะพ่ออ่านไม่ออกเหรอ
อ่ะ
แล้วแม่ล่ะ
แม่อยู่ที่ฮาวายเรากำลังเก็บเงินถ้ามีเงินแล้วเราจะไปหาเขาค่ะพี่พูดช้าๆหนูฟังได้
มาแล้ว
เท่าแก่วันนี้มักไปเล่านิทานที่โรงเรียนหนูด้วย
อ๋อจริงเหรอ
จริงเหรอ
ลาลาเลือกหนังสือมาเล่มหนึ่งเรื่องสิงโตกับหนู
มันเป็นเรื่องยังไงล่ะจ๊ะ
สิงโตไปหนูไปหนูกลับมาช่วยสิงโตจากนั้นมันก็เป็นเพื่อนกัน
โอ้
เล่านิทานให้เด็กฟังด้วย
แต่ความจริงอ่ะสิงโตไม่เป็นเพื่อนกับหนูหรอกนะ
จริงจังเกินไปแล้ว
จะเป็นก็ได้ คือฉันกับบาหลงก็เป็นเพื่อนกันนะ
นั่นสินะ
หนูกับมันก็เป็นเพื่อนรักกันมากมาก
ใช่
ย่าเลยมีเสียลาหวีชีไปอ๋อแต่ก็มีเด็กที่ชอบแกล้งหนูนั่งข้างหลังหนูชื่อเฉินอี้ไข่เขาชอบดึงผมหนูด้วย
อือหือ
หนูบอกเขาว่าถ้าชอบหนูก็เอาลูกอมมาดึงผมฉันผมก็ไม่พูด
เก่งจริงๆ
แหมพูดดีมาก
แล้วยังไม่บอกเลยมาเขาเล่านิทานยังไงคะ
ก็ทำมือ
ทำมือเหรอทำยังไงล่ะ
อย่างนี้ก็เนาะคือ
โอ้ยอย่างเงี้ยเหรอสองตานี่เนาะโอ้ยยากจังเลย
แล้วสิงโตล่ะ
อ่า
แล้ว หนูล่ะหนู
แล้วถ้าหากว่าการละครั้งหนึ่ง สิงโตตัวหนึ่งเจอกับเสืออีกตัวหนึ่งจะทำยังไง
อืม
อ้าว เอ๊ะเขาว่าอะไรอ่ะ
อืมอืม
เขาพูดว่าไง
เขาว่าทำไมฉันต้องเล่าให้พวกนายฟัง
<laughs>
เสียงดังไปแล้ว
红豆、大红豆、芋头，唰唰唰唰唰唰，你要加什么料？红豆、大红豆、芋头、绿豆粉、圆米苔目、花生、爱玉和仙草，芋圆荤桂小汤圆，清冰糖水牛奶冰，甜的、辣的和咸的，香的、臭的、最棒的，怎么搭配随便你，保证心情变好的。立正站好，看这里，太紧张的些消息，英雄马上就要出现，最棒的人都第一，加油加油打打气，我给你人工呼吸，你的冠军我是奖品，Oh my baby you and me。
มา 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 มา
ทำแผลก่อน ไปโดนอะไรมา เป็นแผลได้ยังไง ว่า โอเคโอเคโอเคผมไม่เข้าใจอ่ะ แล้วเมียคุณล่ะมาหรือยัง
ตอนพามาไม่มีชื่อหรือข้อมูลเลยค่ะ
อ๋อให้เขาเขียนเหรอ
ค่ะ
คุณเขียนนะคุณเขียน ว่า งั้นติดต่อหัวหน้าหลิว
ค่ะ
เท่าแก่
เป็นไงบ้าง
พวกเขาได้ผ่านเรื่อง อยากรู้ข้อมูลพวกเขาแล้วก็ไม่เจอกันชั่วคราวมาหรือเปล่าคนพวกเนี้ย
สวัสดีค่ะฉันเป็นนักสังคมสงเคราะห์เราอยากทราบข้อมูลของเด็กเพื่อจะประเมินพอดีที่เขาต้องแอดมิดเราก็เลยขอดูแลเอาไว้ก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้แผลเขาติดเชื้อต้องขอแยกตัวไว้ก่อนนะคะ ซึ่งเราก็ทำเพื่อเด็กค่ะเราเจตนาดี เมื่อเราประเมินเสร็จแล้วเขาก็กลับบ้านได้ แน่นอนค่ะเราต้องหาสาเหตุของการบาดเจ็บด้วย
ขอบคุณ
ฮะ
เอ๊ะ
เอาเดี๋ยว
จะทำอะไรเนี่ย
อย่า
ทำแบบนี้ช่วยเล่อเล่อได้เหรอ
ด้วยครับ
นี่เราทำเพื่อเล่อเล่ออยู่นะคะ
ขอโทษด้วยขอโทษ
อะไรคะเนี่ย
ใจเย็น
ทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ
มาร์คใจเย็นก่อน มาร์คบอกให้ใจเย็นใจเย็นไว้ก่อนมาร์ค ใจเย็นก่อนสิทำแบบนี้ไม่ดีนะใจเย็นเอาไว้ก่อน
ทำไมมาร์กยังไม่มารับหนู
ก็หนูยังไม่หายดีเลย น้าถามอะไรหน่อยนะ หนูพูดได้ยังไงคะ
พวกเขาพูดกันหนูก็พูดเป็นสิ
แต่พ่อหนูสอนหนูไม่ได้
คุณน้าดูสินี่อะไร
นกเพนกวินใช่ไหม
หนูก็เรียนพูดแบบนี้แหละค่ะ
<laughs> นั่นเป็นท่าทางไม่ใช่พูด เล่อเล่อ น้าถามหน่อยสิ หนูหกล้มเพราะทำงานบ้านเหรอ หนูเพิ่ง5 ขวบ ต้องทำงานทุกวันเลยเหรอจ๊ะ
ช่วยทำงานบ้านไม่ดีตรงไหนเหรอ
เท่าแก
เขาคุยกันอยู่ รออีกหน่อย ฉันไปหาหมอเฉินเธออยู่นี่
ได้
ทำไมหนูยังกลับบ้านไม่ได้
คืนนี้หนูนอนที่นี่ก่อนนะจ๊ะน้าจะซื้อของอร่อยๆมาให้ดีไหม
ทำไมคะ
รายงานที่ต้องการค่ะ
ขอบคุณค่ะ เลือดกรุ๊ป AB เหมือนน้าเลย โตขึ้นต้องฉลาดแน่
แล้วกรุ๊ปโอฉลาดไหม
ของใครเหรอจ๊ะ
มาค่ะ
ของมาร์ค พ่อกรุ๊ปโอเหรอ
ค่ะพ่อหนูกรุ๊ปโอ
เธอมาได้ยังไงเนี่ย
แม่ของเลอเลอชื่ออะไรเหรอ
ฉันไม่รู้
งั้นช่วยบอกหน่อย กรุ๊ปเลือดนายเนี่ยทำไมไม่เข้ากับเลอเลอ
ฉันไม่รู้ว่าทำไม
ทำไมล่ะ เพราะเลอเลอน่ะไม่ใช่ลูกนายไง
เลอเลอเป็นลูกฉัน
กรุ๊ปเลือดพวกนายน่ะไม่เข้ากัน แต่นายมีใบรับรองการเกิดเนี่ย ทำไมเหรอ
เลอเลอเป็นลูกฉัน
เด็กคนนี้มาจากไหนเนี่ย มาร์ค นายต้องบอกความจริงฉันถึงจะช่วยได้นะ เด็กคนนี้มาจากไหนฮะ ฮะ
ฉันต้องการทนาย
เรื่องกรุ๊ปเลือดเนี่ยนะง่ายมากเลยนะ ฉันจะอธิบายให้ฟัง กรุ๊ปเลือดเกิดขึ้นได้ยังไง มียีน3ตัว A B O AB เป็นยีนเด่น O เป็นยีนด้อย เมื่อยีนพวกนี้รวมตัวกันเกิดเป็นอะไร ก็เป็นกรุ๊ปเลือดทางชีววิทยา6กลุ่มไง AA AO BB BO AB และ O ฉันบอกแล้วว่า O เป็นยีนด้อย เพราะงั้นเมื่อมันเจอกับยีนเด่นอย่าง A และ B มันก็จะถูกกลบลงไป ซึ่งหมายความว่าเด็กที่กรุ๊ปเลือด AB พ่อแม่ของเขาก็ต้องมียีนเด่นอย่าง A และ B พร้อมกัน ถึงจะมีลูกกรุ๊ป AB ได้ เลือดกรุ๊ป O ก็มีลูกกรุ๊ป AB ไม่ได้หรอก
อืม พูดอะไรของเธอเนี่ย
ถ้าไม่ใช่ลูกแท้ๆเนี่ย แล้วเลิกมาจากไหนล่ะ หืม ฐานะอย่างมาร์กเนี่ย รับเลี้ยงเด็กนะไม่ได้หรอก โอเค ไม่ได้รับเลี้ยง แต่มาร์กก็มีใบรับรองการเกิด เรื่องนั้นมันต้องไม่ใช่อย่างที่มาร์กบอกแน่นอนเลย เถ้าแก่ ตอนนั้นน่ะมาร์กอุ้มเด็กมาที่นี่อย่างนั้นใช่ไหมล่ะ งั้นโอเค งั้นบอกทุกคนหน่อยว่า ไอ้คืนนั้นน่ะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ใช่เถ้าแก่ แล้วเลิกมาจากไหนเหรอ
คุณพาตัวเองเข้าสู่สถานการณ์ที่ยุ่งยาก
จะแย่งลูกฉันไปอีก
คุณเป็นแม่เล่อเล่อเหรอ
เขาต้องทำทุกวิถีทาง ไม่ให้มาร์คได้เข้าใกล้เลอเลอ
นายนะห้ามล้มเลิก ตอนนี้คนที่เขาพึ่งได้ ก็มีแต่แค่นายเพียงคนเดียว
ร้านของคุณมีลูกค้าแบบนี้นะ ฉันนึกไม่ออกเลยว่า5 ปีของเขาจะเป็นยังไง
สำหรับเล่อเล่อแล้ว กลับไปหาแม่ที่แท้จริง อาจจะดีกว่า
熙来攘往的街头，生命中在何时交错？喜怒哀乐的面容，眼神中有灵魂的沟通，来去匆匆，现实拉扯梦想和自己。这勇气，闭上眼听心的声音，指引。放胆看那些离散。